ก็สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ทีมล่าปลามาอีกแล้วครับ โอ้ หมุนมาแต่ทางนอกจริงแจ้งครับ เข้าไปนี่นี่ก็เป็นหลอดปลาครับขาดการว่าน้ำแห้งแล้วครับก็เลยพากันบุกเข้ามา ที่เป็นไดหนอครับ มาเบิ่งกันครับ ชิมีโตอยู่บ่หนอ พี่จ้าไอ้มิเตอร์แล้วนำเข้าไปเลยได้ ผมก็ตามหลังมา จักขี้ใดบ่ได้ครับมาเบิ่งกันอู้ย ตึบเลยครับ อืมเป็นไงพี่จ่าไอ้พี่มิเตอร์แล้ววะ มีน้ำเปล่า ก็บอกนี่พี่ เหลือแองนี่ครับขอนอยู่ครับ อ่ะ พี่จ่าที่นำนาไปงมบังครับว่าที่มีโตบ่ เราไปแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จิถ่ายบังกรนะมีบ่คันมีก็ เดี๋ยวโอกาสง่อมชอยกันบัดนี้ อ่ะกำลังแหวกทางเข้าไปได้ครับมีน้ำขอนน้อยเดียวครับ เหลือบนเทิงภูเขา วันแนมไปไกลๆก็เห็นอยู่ยิบยิบยิบอยู่ ปลาหน่อยบ่คือปลาใหญ่ ไปเบิ่งกันครับ โอ้บุกคักมื้อนี้บุกบุกบุกครับยอมรับบุก จักสิหมานบ่หมานครับ โอ้ย ผมเย็นอยู่ครับตอนแรกว่ายานห่อนอยู่พอดีมันเป็นเทอม ก็เลย ห่อนแน่เย็นแน่ก็บ่เป็นหยังครับ ถือว่า สู่เบิ่ง โอ้ พี่จ้า มีดินมีบ่อนอยู่บ่ ลองเบิ่ง มีดินมีบ่อนอยู่บ่ มันเบิดแหละ อืม เป็นไดมันคือว่า เป็นตะเบิดแท้ บ่เบิดนะ เป็นตะได้อยู่บ่ มันสิแจว อู้ เย็นครับ เป็นเทอมเย็นยังว่าปลาที่ยังบ่ยัง แค่ลงเล่นหลาย จาละงมเบิ่งอยู่ จักสิมีบ่มีก็ยังมิดมีอยู่บ่เห็นดินเลย น้ำก็บ่หลายครับ ขี้ตมแดหัวเขา สู้อยู่บ่พี่จ่า
ปลาหมอวะ
มีแต่ปลาหมอแล้ววะ เอายากที่คัน เยอะเปล่า อ๋อประเดิมแล้วครับปลาเข็ง แล้วว่าปลาเข็งพอได้กินอยู่ แต่ปลาคอยังมิดอยู่
ปลาคดี
ไปเบิ้ง
ทนไม่มี
โอ้ไปเบิ้งข้างหน้านี่ ไปทางหน้าพุ่นทางหน้าพุ่น ไปเบิ้งข้างหน้านี่แองนี่บกแห้งแสดงวันนี้เบิดแล้วนี่ บุนี้เบิดกับแขแล้วเอาไปกินนี่ ห้อยแขลงอยู่ครับ
มันจะปลาคดีครับ
โอ้ปลากระดีหลายอยู่เอ้าเดี๋ยวจังมาง่อมไป ไปเช้าห้าปลาคอให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแด่ มันพอได้กินอยู่บ่ โอ้ปลาเค็งหลายอยู่ครับชูนในตีนอยู่
ป่าว่ะ
ฮะ มาเบิ่งมาเบิ่งมาข้างหน้า
เฮ้ยไอ้นี้อีกว่ะ
เออแล้วว่าแองนี่ โอ้เจ้า เราพาหมุนเราว่าแองนี่มีแล้ววะ เอา สองแองครับสองแอง อู้ ห้อยแขขึ้นหรือว่านี่ เกิดว่าแขทั่วมังกรนะครับขึ้น
อืม
อือ เป็นไงวะ เจ้าเจ้า เราว่าแจ๋วแหละพี่จ้าแล้วแจ๋วแหละแล้ววะ แจ๋วกับแจ๋วครับ มันพอที่มีอยู่บ่หนอประขอใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งแด้ ง่มให้พี่น้องเบิ่งแด้ พี่จ้า โอ้ยอุ่นรูดครับ เป็นตาอยู่ เป็นตาหลายอยู่เป็นตามีอยู่ คอยขนหาเบิ่ง
อืมไปแล้ว
ไปแล้วพูดอุ้ย โอ้ยเราว่าไปแล้ว มิสเตอร์เราว่าไปแล้วไปแล้ว เอามาให้เบิ่งจักโตเลยนะ มันคือว่ากระดอกกระเดียแท้ โอ้ อย่างงมพี่จ้า โอ้ โอ้ โอ้ยากครับ แคบ น้ำกระขอนโอ้ยเป็นตาลายอยู่ครับปลา ทางว่าบ้อนพออยู่ เป็นตาลายอยู่ว่าตามแต่บ้อนพออุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย หลายหลายครับหลายหลาย ยกเข้าไปแล้วครับ เป็นได้หนอ โอ้เด้ครับ ประเดิมแล้วครับปลาคอ แต่ว่าบ่ใหญ่ปานใด นะ เรื่อยๆครับอู้หู หลายครับหลายหลายหลายโอ้ โห หลายครับ อุ้ยหลายครับพูดครับ เอาละครับ นี่นี่นี่ เขานี่เขานี่นี่ โอ้ หมุนเขาทำครับหมุนเขา โอ้
ไปแล้ว
ยกหลัดละนี่ พูดพูดเสียงครับอุ้ย โอ้ เสียงหลายครับเสียงเสียงเป็นตาหลายครับ ผมก็จกมานี่ข้ามพออยู่ครับอุ้ย โอ้ ตาหลายครับตาหลายครับ อุ้ย โอ้โหโอ้ โห ไหนครับ กำหัวอยู่โอ้ มือเดียวครับโอ้ย จ้า มาเอามาเอานี่มือเดียวนี่มาเอาบูยูนี่ ได้ยัง โอ้ ได้ครับปลาคอใหญ่ ผมค้ำมือเดียวบูยูเลยให้ มิสเตอร์ละมา ช่วยจัดการครับเอาขึ้นมา ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ อุ้ยนี่ครับโอ้ แน่นอนครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋วประเดิมแล้วครับหนึ่งโตใหญ่ๆหลายครับหลายหลายหลาย อุ้ยปุ๊ หลุดหลุด
ไปแล้ว
อีกแล้วครับ ไหลแห้งครับไหลแห้ง ผมนำหนาเลยละครับหลัดงมหลัดกันครับ อู้ไปแล้วครับ อุ้ยโอ้ยมีแต่ปลาครับโอ้ยพี่น้องเฮ้ย อันซ่อนเดียวบาทนี่ เฮ้ย
นี่คือว่า
ซ่อนปลาครับ จกไปหมู่ได้มีแต่ปลา หมางขอนครับโอ้ยจกหูบางกันนะ หูนี่ โอ้ย นี่ทำครับโอ้ยทำละซีละฮะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มือเดียวเอาบ่ได้ครับ มาเยอะมาเยอะขีดตาแล้วมิสเตอร์เรามาแล้วพี่มาพี่แล้วมาพี่แล้ว เฮ้ยอุ้ย อุ้ยพี่น้องเอ้ย มูจักความเบาเลย
ไปแล้ว
เทือนปลาทำปลาครับ ชนขาไปกับปันพิจาอะไรมา โอ้ งมหลัดกันพี่จ๋างมหลัดกัน เป็นยังไงหนองมหลัดกัน เป็นตะมานโอ้ยไปแล้วเด้ โอ้ บ่ทันพี่น้องเอ้ยอุ้ย ฮะ เป็นไงหนอเป็นไงหนอ อืม ได้แล้วป่ะพี่จ้า มิสเตอร์แล้วว่าได้แล้วขันเลยครับ โอ้ย
เฮ้ย นี่เลย
อุ้ย ขึ้นอีกแล้วครับโอ้ย ได้เบิ้งสองโตสามโตแล้วครับอุ้ย ผมก็ชีได้งุ่มซอยเพิ่นละบาดนี้ก็ เดี๋ยวกล่องกับผมก็ชี เช่าแล้วครับเพราะว่า มันซอยต้องซอยกันงมครับเพราะมันหลายเดี๋ยวได้ลายตอนใดผมจิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ โอเคเนาะครับเนาะฝากติดตามนะครับนี่ งมกันเลยครับ ติดตามเลยครับให้กำลังใจกันแน่ ผู้ใดมักผู้ใดมวนเขามาเบิ่งครับ
มันจะขึ้นไปนู่นหมดแล้ว
ใจดีเลยก็กดหัวชิงไข่ให้ได้ครับ
ตัวเกือบโลอ่ะนู่นขึ้นไปแล้ว
เอา ไปขึ้นเนื้อแล้วครับเดี๋ยวผมตามมา ขอยุติก่อนครับมางมซอยกันเดี๋ยวจังคิดถ่ายพี่น้องเบิ่ง